สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา เพื่อนบ้านฝั่งทิศตะวันตกของประเทศไทย เป็นอีกหนึ่งสมาชิกกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี ที่มีอาณาเขตกว้างใหญ่เป็นอันดับสองของอาเซียน ด้วยขนาดพื้นที่ หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ตารางกิโลเมตร มีจำนวนประชากรทั้งประเทศกว่า หกสิบ ล้านคน โดยมีกรุงเนปิดอว์เป็นเมืองหลวงแห่งใหม่ ที่ถูกก่อตั้งและพัฒนาขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในขณะที่ย่างกุ้ง อดีตเมืองหลวง ที่คนไทยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ปัจจุบันยังคงสถานะเป็นเมืองศูนย์กลางทางการค้าการลงทุนของเมียนมา และเป็นที่ตั้งของพระมหาเจดีย์ชเวดากองอันศักดิ์สิทธิ์ ที่ใครมีโอกาสแวะเวียนมาเยือนย่างกุ้ง ต้องไปสักการะบูชา เพื่อความเป็นสิริมงคล แต่ถ้าถามว่าอะไรคือเอกลักษณ์ของเมียนมาแล้ว เชื่อว่าหลายคนคงให้คำตอบเหมือนๆกันว่า ทานาคา ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากรากไม้สมุนไพร ที่มีคุณสมบัติเป็น Skin Care คุณภาพเยี่ยม เพราะภาพคุ้นตากันมานาน ที่เราจะเห็นคนเมียนมาโดยเฉพาะสาวๆ ปะหน้าด้วยแป้งสีเหลืองนวล จึงเป็นที่ทราบกันดีว่า ทานาคาคือสุดยอดเครื่องประทินผิว ที่อยู่คู่ชาวเมียนมามาหลายร้อยปี และปัจจุบัน ทานาคาไม่ได้ใช้กันเฉพาะในกลุ่มชาวเมียนมาเท่านั้น แต่เริ่มขยายความนิยมไปยังประเทศอาเซียนเช่น ไทย ลาว เวียดนาม กัมพูชา มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และสิงคโปร์ กลายเป็นสินค้าของฝากสุดฮิตสำหรับผู้เดินทางไปเยือนเมียนมา ที่ต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับมา ธุรกิจผลิตทานาคา จึงเป็นธุรกิจที่พัฒนาอย่างรวดเร็วและตัวสินค้าเอง ก็มีวิวัฒนาการอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งช่วง เอส เอ็ม อี อาเซียน ได้มีโอกาสพูดคุยกับ ยู ยู มอ ผู้ประกอบการชาวเมียนมารุ่นใหม่ ทายาทรุ่นที่สามของชเวโบมินฮามี แบรนด์ผลิตภัณฑ์ทานาคาอันดับต้นๆของเมียนมา
สวัสดีครับ My name is Pipyojo. Uh, I'm a director of Shubomenami Company Limited.
ยู ยู มอ ปัจจุบันดำรง ตำแหน่งผู้
My company
อำนวยการ
is selling the Tanaka product in Myanmar since
บริหารของชเวโบมินฮามีเล่าถึงกิจการ
uh, nineteen seventy-two.
ของครอบครัว
It's been like forty-two years already.
ว่า เริ่มทำธุรกิจผลิต ทานาคาตั้งแต่ปี
Um, uh,
สองพันห้าร้อยสิบห้า
we sell uh, every form of Tanaka in Myanmar.
ห รือกว่า สี่สิบปีที่แล้ว ตั้งแต่สมัยรุ่นคุณปู่ โดยมีพื้นที่เพาะปลูกต้นทานาคาของตนเองทางภาคกลางของประเทศ ซึ่งเป็นพื้นที่แห้งแล้ง เป็นดินปนทรายเหมาะแก่การเติบโตของพืชชนิดนี้ โดยในยุคนั้น ธุรกิจคู่แข่งน้อยมาก ตัวอย่างเช่น ทานาคาแบบผง แค่บรรจุใส่ถุงพลาสติก รัดหนังสติ๊กก็วางขายได้แล้ว กระทั่งคุณปู่วางมือ และรุ่นคุณพ่อของเขาเข้ามารับช่วงกิจการต่อ จึงเริ่มมีการพัฒนาแพคเกจจิ้งให้ทันสมัย โดยการนำทานาคามาบรรจุในกระปุกพลาสติก เพื่อให้ดูน่าใช้ขึ้น ปรากฏยอดขายพุ่งกระฉูดกลายเป็นผู้นำในตลาด แต่ก็ถูกคู่แข่งลอกเลียนแบบ และทุ่มทุนในการทำตลาดมากกว่า แบรนด์ชเวโบมินฮามี จึงสูญเสียความเป็นเจ้าตลาดทานาคาไป
I graduated in Thailand. I
ยู ยูมอบอกว่า
yeah, A B E C. And then I, I, I went to Singapore for
เขาเพิ่ง เข้ามารับช่วงสาน กิจการของครอบครัวเมื่อปี
work experience
สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้าโดยหลังศึกษา
two years. Then I came back here.
จบจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญจากประเทศไทย
And then now, uh, once I came back here, I learning, learning,
ได้มีโอกาสไป
and then now I start to
ทำงานสะสมประสบการณ์ที่สิงคโปร์อยู่ระยะหนึ่ง
involve in the business.
จึงเดินทางกลับมาบ้านเกิดเพื่อกุมบังเหียน ธุรกิจทานาคาเต็มตัว โดยตั้งเป้าหมายไว้ว่า นอกจากจะกระตุ้นยอดขายในประเทศแล้ว ยังจะผลักดันให้มีการส่งออกผลิตภัณฑ์ทานาคาไปยังต่างประเทศด้วยซึ่งรัฐบาลเมียนมาได้อนุญาตให้มีการส่งออกทานาคาไปจำหน่ายนอกประเทศตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยขณะนี้ตลาดส่งออกผลิตภัณฑ์ทานาคาของชเวโบมินฮามี หลักๆประกอบด้วยไทย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย และไต้หวัน โดย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตและส่งออกจะอยู่ภายใต้แบรนด์ของตนเอง ส่วนที่เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นลักษณะ โอ อี เอ็ม คือรับจ้างผลิตตามคำสั่งของลูกค้าที่เพิ่งเริ่มได้ไม่นานโดยมีลูกค้าอยู่ สอง ราย เป็นบริษัทจากไทยและฟิลิปปินส์ ส่วนการทำตลาดในประเทศเมียนมานั้น ยูยูมอเล่าว่า ตลาดทานาคาในปัจจุบันมีผู้ผลิตและจำหน่ายรายใหญ่อยู่ สามถึงสี่ ราย โดยรายใหญ่สุดครองส่วนแบ่งการตลาดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ชเวโบมินฮามีทำส่วนแบ่งการตลาดได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นของรายย่อยที่มีจำนวนมากซึ่งข้อได้เปรียบของเขาที่มีเหนือคู่แข่งก็คือการมีพื้นที่ปลูกต้นทานาคาเอง มีโรงงานผลิตหนึ่งโรง และขณะนี้กำลังขยายไปสร้างโรงงานใหม่อีกหนึ่งแห่งที่เมืองมันดาเลย์ รวมถึงมีช็อปจำหน่ายสินค้าของตนเองอีกหนึ่งแห่ง
Uh, our secret is uh, for us, uh, we
ทั้งนี้
sell them
ผลิตภัณฑ์ทานาคาภายใต้แบรนด์ชเวโบมินฮามี
with the best quality. I can, uh, I can mix with,
จะเน้นคุณภาพเป็นหลัก โดยผลิตจากทานาคา
uh, other material to reduce how much price,
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีส่วนผสม ของเคมี
but, uh, we didn't do.
ทำให้ ราคาจำหน่ายสูง
We sell them the best quality
กว่าแบรนด์อื่นๆประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ลูกค้าที่ใช้ประจำ
to, to the customer.
จะแยกแยะ
Yeah, once the customer use my product,
ได้ระหว่าง ทานาคาแท้กับทานาคาที่มี ส่วนผสมอื่น
uh, they will love to use, uh, they will continue to use my product.
ซึ่งผลิตภัณฑ์ทานาคาของชเวโบมินฮามีที่วางจำหน่ายจะมีหลากหลายแบบ แต่ที่ขายดีที่สุดเป็นทานาคาเพจที่ผสมน้ำอัดเป็นแท่ง ราคาจะถูกกว่าแบบกระปุก ช่วงที่ขายดีที่สุดคือช่วงหน้าร้อน เพราะเมื่อทาทานาคาแล้วทำให้ผิวเย็น อีกทั้งยังปกป้องผิวจากแสงแดดได้ด้วย ยังไม่นับรวมสรรพคุณอื่น ที่ช่วยปกป้องการเกิดสิว ชะลอวัย ทำให้หน้าตึงใส นอกจากนี้แล้ว ชเวโบมินฮามี ยังมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทานาคาในรูปแบบโลชั่นอีกด้วย เพื่อเพิ่มยอดการจำหน่ายสินค้าในช่วงหน้าหนาว ซึ่งยูยูมอมั่นใจว่าด้วยการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อตอบโจทย์ตลาดและการสร้างแบรนด์ Awareness ผ่านช่องทางต่างๆ โดยเฉพาะโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook ทำให้แบรนด์ชเวโบมินฮามี สามารถทวงความเป็นเจ้าตลาดทานาคาในเมียนมากลับมาได้ในที่สุด สำหรับความคิดเห็นต่อกรณีเปิดเสรีอาเซียน ซึ่งแน่นอนย่อมทำให้สินค้าจากต่างประเทศทะลักเข้ามาเมียนมาหนึ่งในนั้นคือเครื่องสำอางแบรนด์ต่างชาติ ที่จะเข้ามาตีตลาด จนอาจทำให้การใช้ทานาคาของชาวเมียนมากลายเป็นเรื่องล้าสมัยไป อยู่ๆมอมองว่า อาจมีบ้างที่สาวๆในเมือง หันไปใช้เครื่องสำอางแบรนด์ต่างชาติ เวลาออกไปนอกบ้าน แต่พอกลับเข้าบ้าน พวกเขาก็ยังใช้ทานาคาเหมือนเดิม ขณะที่คนต่างจังหวัด โดยเฉพาะในชนบท ชีวิตพวกเขาผูกพันกับทานาคา และใช้มันตลอดเวลา ไม่ว่าจะเช้า กลางวัน หรือเย็น ดังนั้นเราไม่แข่งกับแบรนด์เครื่องสำอางต่างชาติ เราจะโฟกัสที่การใช้ทานาคาแบบดั้งเดิม ตามภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมา แต่ก็จะพัฒนาสินค้าให้ดีขึ้นเรื่อยๆ
Uh, if you uh, will, uh, for for the Thai people, if they like to use my products, uh, they can uh, search on the Facebook Shwe Minami, uh, and then yeah, they can uh, contact to me. Like uh, what's the good points of Tanaka? Any any question regarding with Tanaka, uh, uh, you can contact to me via Facebook. Or for those uh, uh, businessmen who like to do business with us, uh, they can uh, like a O E M or something, they can uh, communicate to me. Uh, ขอบคุณมากครับ
ไม่ธรรมดาจริงๆนะเด็กหนุ่มธุรกิจชาวเมียนมาคนนี้แหมต้องมองว่าเขามีอนาคตที่ก้าวไกลตั้งใจที่จะเอาแบรนด์เขาแบบว่าผลักดันอะ
อืม
ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กคนไทยใครก็ตามที่ไปเที่ยวต้องซื้อกลับมาเลย
โอ้เป็นเป็นของขึ้นชื่อของประเทศเมียนมาเขาเลยนะ
ใช่ใช่ที่ต้องแปะแปะแปะอย่างนี้ไง
แล้วคุณยูยูมิลเนี่ยเขาเอาความรู้จากที่เรียนในประเทศไทยเนี่ยไปผลักดันธุรกิจที่ประเทศเขา
อืม ไม่ธรรมดาเนอะเออเราก็แบบภาคภูมิใจนิดๆภาพที่ถ่ายออกมาก็สวยเมียนมาเราเห็นแล้วแบบโอ้ชเวดากองอยากไปเที่ยวเลยอะ
ไปแต่เขาว่าพื้นมันร้อน
พื้นมันร้อนเพราะช่วงนี้แดดมันร้อนไง
ใช
เออถ้าเกิด่ว่าวันไหนฝนตกก็จะพื้นมันเปียกไงถ้าช่วงไหนหน้าหนาวก็จะเป็นพื้นมันเย็นสลับกันเรื่อยๆแล้วแต่จะให้มองพื้น
อ้าวก็จะแฉะไป ขอควรขอควรหน่อยได้ไหมครับผม
อ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ดีๆจาก
ร้าน Carnival Company สยามสแควร์ซอยสิบ
Carnival Company แต่ใครก็ตามนะครับคุณผู้ชมที่เป็นแฟนเพจเซียนธุรกิจ สามารถส่งข้อความมาร่วมพูดคุยกับเราได้มีปัญหาอะไรในเชิงการประกอบการธุรกิจในแต่ละอย่างบอกว่าอยากจะไปพบกับโปรคนไหนอยากไปพบกับเซียนคนไหนเราจัดได้เราจะจัดให้แต่ถ้าเกิดยังไม่เป็นแฟนเพจเข้าไปกดไลค์ก่อน search คำว่าเซียนธุรกิจใน เฟซบุ๊ก ดอท คอม
ก็จะเจอเราทันที
แล้วก็กดไลค์ทันทีครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมพวกเราได้ทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาหรือว่า สี่โมงเย็น
จนถึงห้าโมงเย็น
เป็นต้นไปเอ้ย สี่โมงถึงห้าโมงเย็นถูกต้องแล้วนะครับผมทาง
อ้าว
Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง แต่ถ้าเกิดดูผ่านระบบเคเบิลระบบดาวเทียมรวมจนถึง True Vision ช่องหมายเลข สามสิบสอง ครับ
แล้ววันนี้หมดหรือยัง
หมดแล้ว
อยากดูสาระต่อตามเราดูอาทิตย์หน้าครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชูชู